วิกฤตโควิด สิบเก้า ยังไม่คลี่คลาย สงครามการค้ารอบใหม่ระหว่างอเมริกากับจีนกลับมาตึงเครียดอีกครั้งจะเกิดอะไรขึ้น คลิปนี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันดูครับ สวัสดีครับ ผมเกียรติเกียรติรัตน์จินดามณีครับ กับช่องทักกหมายครับ วันนี้ผมขออนุญาตที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับตัวภาวะวิกฤตนะครับ ทางด้านเรื่องของสงครามการค้าระหว่างจีนและก็อเมริกาที่เริ่มปะทุขึ้นมาอีกรอบนะครับ หลังจากที่มันซาไปประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ ในช่วงภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้นะครับ วิกฤตการระบาดของโควิด สิบเก้า ยังไม่คลี่คลายนะครับ สังคมโลกเนี่ยยังจะต้องตื่นตัวกับการระบาดที่ยังไม่รู้จักจบสิ้นนะครับ หลายประเทศครับเริ่มฟื้นตัวเนาะนะครับ หลายประเทศก็ยังคงน่าเป็นห่วง และบางพื้นที่กลับได้รับการระบาดซ้ำสองนะครับ แต่ก็เหมือนผีซ้ำด้ามพลอยนะครับ วิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยยังไม่ได้จางหายไป ก็มีสัญญาณวิกฤตระลอกใหม่นะครับ เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากสงครามการค้าระหว่างอเมริกาและจีน เป็นศึกระหว่างพญาอินทรีแล้วก็พญามังกรนะครับ แล้วประเทศเล็กๆอย่างประเทศเราเนี่ยจะมีจุดยืนอย่างไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาลองช่วยกันวิเคราะห์นะครับ ในมุมมองของ เอส เอ็ม อี ตัวน้อยๆนะครับ กระแสของการต่อต้านจีนเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ เพราะฝ่ายตะวันตกเนี่ยนำโดยทางอเมริกาเนี่ยนะครับ ก็มองจีนว่าเป็นภัยคุกคามนะครับ เป็นภัยคุกคามยังไงนะครับ ภัยคุกคามเนี่ยมองอยู่ประมาณ สองสาม ด้านด้วยกันที่ในฝั่งของอเมริกาเนี่ยเขาพยายามมองว่าเฮ้ย ตัวจีนเนี่ยน่าจะเป็นปัญหานะครับในอนาคตสำหรับตัวประเทศของเขานะครับ ประเด็นแรกเลยทีเดียวเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของด้านเทคโนโลยีนะครับ ว่าจีนเนี่ยมีการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับเช่นตัว ห้าจี นะครับ ตัว ห้าจี ในที่ถูกมองว่ากลายเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งยังไม่เคยมีใครพัฒนาขึ้นมาก่อนนะครับ และจีนก็เป็นประเทศแรกที่พัฒนาตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าจีนกุมอำนาจในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้าน ห้าจี นะครับ ก็เลย อเมริกาก็มองเป็นภัยคุกคามสำหรับ ประเทศของเขาเนาะ มันคุกคามทางด้านเทคโนโลยี แล้วก็ในทางของเศรษฐศาสตร์ทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับ ประเด็นที่สองครับ ทางด้านการค้านะครับซึ่งจีนเนี่ยเริ่มมีบทบาทนะครับ ในแง่ของผู้นำการค้ารายใหญ่นะครับ มีบทบาททางเศรษฐกิจค่อนข้างสูงนะครับ มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วง สองสาม ในช่วงที่ตั้งแต่จีนเปิดประเทศออกมานะครับ ทำให้หลายๆปีเนี่ยจีนไอตัวอเมริกาเองนะครับ ต้องขาดดุลการค้านะครับ ขาดดุลการค้าให้กับจีนเนี่ยนานมากเลยนะครับ ทำให้ อเมริกาเนี่ยเริ่มมีเริ่มมีนโยบายนะครับ ในเรื่องของกีดกันการค้าต่างๆ ให้กับประเทศจีนนะครับ ในเรื่องของการเรื่องของตัวภาษีนำเข้าต่างๆนะครับ เพื่อบล็อกไม่ให้สินค้าในจีน แห่ทะลักเข้าไปในในในอเมริกานะครับ อันประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นที่สามครับ ในเรื่องของเชิงการทูตนะครับ เชิงการทูตของนักการทูตของจีนเนี่ย ที่มีความเรียกว่าเป็นชาตินิยมสูงนะครับและมีท่าที ทำให้บรรดาชาติตะวันตกเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่สบายใจนะครับต่อท่าทีหลายอย่างของประเทศจีนจนทำให้เกิดกระแสต่อต้านในจีนนะครับก็ด้วยความที่จีนมีความเป็นมิตรนะฮะมีความมีความเป็นมิตรนะครับการทูตทางเชิงเป็นมิตรทำให้ อีกฝั่งหนึ่งเขารู้สึกว่าอึดอัดนะครับรู้สึกว่าเออเขาเขาน่าจะมีปัญหากับกับตัวตัวธุรกิจเขานะครับตัวประเทศเขานะครับ โควิดแรงนะครับสงครามการค้าซาเนาะโควิดซาสงครามการค้ากลับมาแรงนะครับว่า แม้ว่าเราครับจะเห็นเค้าโครงของ วิกฤตรอบใหม่ก็ตามนะครับแต่ทั้งสองประเทศเนาะก็ได้รับผลกระทบจากระบาดตัวไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มันระบาดทั้งคู่นะครับทำให้ต่างฝ่ายเนี่ยไม่ได้ผลีผลามในการที่จะทำอะไรที่จะกระทบต่อตนเองมากยิ่งนักนะครับโดยอเมริกาครับ ก็ แม้จะ โดยอเมริกาครับแม้จะทำการโจมตีประเทศจีนนะครับหลายครั้งในเรื่องของการค้านะครับตั้งแต่ เป้าหมายส่วนใหญ่ก็พุ่งไปที่บริษัทจีนนะครับที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกานะครับ เรียกได้ว่า มีการออกข่าวออกมาพูดให้ข่าวนะครับแล้วก็กำหนดกรอบเวลาอื่นต่างๆมากมาย ในการที่จะแสวงหาประโยชน์นะครับจากการเจรจาการค้ากับจีนนะครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอเมริกาเองก็ไม่ได้ต้องการที่จะทำอะไรนะครับที่ทำให้รู้ว่าตนเองได้รับผลกระทบเช่นกันเพราะนั้นก็คือเป็นการให้ข่าวก็คือขู่อ่ะขู่กันไปขู่มาขู่ไปขู่กันมานะครับแต่สำหรับประเทศจีนเองนะครับเนื่องจากว่าเป็นจุดกำเนิดของตัวระบาดไอตัวโควิด สิบเก้า นะครับก็ได้รับผลกระทบนะครับมากกว่าใครเพื่อนเนาะนะครับเพราะมีการคาดการณ์ครับว่าตัวเลขของการเติบโตของเศรษฐกิจจะลดลงนะครับจากจากที่คาดการไว้นะครับจึงทำให้จีนเนี่ยพึ่งโดยโดยโดยบริบทของจีนนะครับ ภาคเศรษฐกิจเนี่ยเกิดจากการบริโภคภายในโดยส่วนใหญ่นะครับบริโภคแล้วก็บริการ ภายในประเทศนะครับเมื่อความต้องการภายในประเทศลดลงนะครับจึงเป็น ที่มาของการถดถอยนะครับที่เกิดขึ้นนะครับรวมไปทั้งตัวเลขของคนตกงานที่เพิ่มขึ้นนะครับสูงกว่า ยี่สิบ ล้านเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ ของจีนที่ต้องเผชิญนะครับในภาวะที่ที่โควิด สิบเก้า ชิ้นนี้เกิดขึ้นนะครับทำให้สงครามการค้าของทั้งสองประเทศเนี่ยมันก็มันมันก็ซาซาอยู่นะครับแต่พอหลังโควิดหายเนี่ยมันก็เริ่มมีอาการขึ้นเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ จุดเปลี่ยนที่อาจจะทำให้เกิดสงครามการค้าขึ้นรอบใหม่นะครับซึ่งเกิดได้ทุกหน้าเลยทีเดียวนะครับสงครามการค้าในระหว่างอเมริกาและจีนนะครับไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเนาะนะครับแต่ปะทุมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับดังนั้นครับทั้งสองประเทศเนี่ยจึงมีการปรับตัวและอาจมีการเปลี่ยนแปลงที่อาจไป เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับสำหรับศึกในครั้งนี้ได้นะครับเช่นเดี๋ยวลองเราลองมาดูกันนะครับอย่างเช่นจีนนะเรามาดูจีนกันก่อนนะครับจีนเนี่ยเริ่มมีนโยบายในการเรื่องของการเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับโดยนำเอาวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยทำการ transform ประเทศครั้งใหม่นะครับเพราะจากประสบปัญหาสงครามทางการค้านะครับและการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ มีการแทนที่ของแรงงานคนนะครับในหลายๆกลุ่มจีนจึงมีนโยบายนะครับในการสร้างทักษะด้านอาชีพและทำ transform กลุ่มแรงงานนะครับที่กำลังหมดอนาคต ให้พัฒนาทักษะขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อสร้างการรองรับการจ้างงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับและนอกจากนี้ครับ ยังมีการนำเทคโนโลยีใช้มากยิ่งขึ้นนะครับและพยายามผลักดันให้มีการ คิดค้นนะครับนวัตกรรมขึ้นมาภายในประเทศโดยไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศนะครับใน ที่เราใช้ที่ที่ประเทศเขาใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับนโยบายเกี่ยวกับฮ่องกงและไต้หวันนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับทีนี้ถ้าในฝั่งของอเมริกานะฝั่งอเมริกาเป็นยังไงนะครับในในในฝั่งของอเมริกาเองเนี่ยก็กำลังมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับในปลายปีนี้นะครับมันก็คือมีเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็เป็นศึกชิงนะครับระหว่าง ประธานาธิบดีคนปัจจุบันนะครับโดนัลด์ทรัมป์นะครับกับผู้ท้าชิงนะครับจากพรรคเดโมแครตนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดนะครับต่างมองว่าจีนเองเนี่ยก็เป็นภัยคุกคามสำหรับประเทศเขานะครับแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือนโยบายนะครับที่มีต่อคนจีนเนี่ย ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็จะมีนโยบายที่แข็งกร้าวนะครับ ว่าด้วยสงครามน้ำลายนะครับและกลยุทธ์ระยะสั้นนะครับเราจะเห็นว่ามีการโพสต์คงโพสต์ข่าวมีการทวิตอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็แตกต่างจากตัวแทนจากฝั่งของพรรคเดโมแครตนะครับที่เน้นนโยบายในเรื่องของระยะยาวนะครับซึ่งสำหรับจีนแล้วไม่ว่าใครจะขึ้นมานะครับ ก็ไม่ได้มีผลดีกับจีนสักเท่าไหร่นะสงครามการค้านี้นะครับระหว่างพญาอินทรีแล้วก็พญามังกรเนี่ยไทยนะครับไทยเราควรทำยังไง เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยควรวางตัวยังไงนะครับความขัดแย้งนะครับในครั้งนี้แตกต่างจากสงครามโลกครั้งที่สองโหเราว่ากันถึงสงครามโลกเลยทีเดียวแต่ก็ไม่แน่นะฮะหรือแม้กระทั่งสงครามเย็นมากนะครับซึ่งทั้งสองเหตุการณ์นี้ที่ผ่านมานะครับแบ่ง แยกกันอย่าง ชัดเจนนะครับแต่สงครามการค้าครั้งนี้ครับเราไม่ได้อาจแยกขั้วนะครับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเราประเทศนี้อยู่ฝ่ายนี้ประเทศนี้อยู่ฝ่ายนี้อย่างชัดเจนนะครับเพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อแง่ลบมากกว่าแง่บวกนะครับดังนั้นครับในในส่วนของไทยเองนะครับต้องคิดวิเคราะห์ลึกๆนะครับ เอส เอ็ม อี เองก็ต้องดูดูในในเชิงมิติลึกๆเหมือนกันนะครับก็ต้อง balance นะครับถ้าถ้าในมุมของผู้นำประเทศเนี่ยก็อาจจะต้อง balance ความสัมพันธ์นะครับระหว่าง อเมริกากับจีนนะครับส่วนตัวเรานะครับก็ คงทำอะไรได้ไม่มากนะครับคงทำอะไรได้มากแต่ว่าก็พยายามที่จะประคับประคองธุรกิจของเรานะครับในขณะนี้ครับแม้ว่าเราจะอาจจะต้องเผชิญนะครับกับวิกฤตสงครามการค้านะครับระหว่างจีนแล้วก็ตัวอเมริกานะครับซึ่งต่อจากสถานการณ์โควิดนะครับแต่สิ่งที่เราต้องเร่งให้ความสนใจนะครับและจัดการก่อนคือสถานการณ์ภายในประเทศของเราเองเนาะทั้งในเรื่องของตัว สาธารณสุขนะครับ แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราเข้มแข็งพอนะครับ เราก็อาจจะสามารถท้าทายการเปลี่ยนแปลงจากปัจจัยภายนอกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ฮะ ไม่ว่ารัฐเขาทำอะไรก็ส่วนหนึ่งเขาก็ทำแต่ส่วนของเราผมก็เชื่อว่าเราก็ต้องต่อสู้นะครับ ต่อสู้กับ เศรษฐกิจนะครับ ต่อสู้กับตัวโควิดด้วยนะครับ ก็ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งคลิปดีๆครับในช่วงภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ชิ้นนี้ครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แชร์ให้ทุกคนได้รับรู้ด้วยนะครับ แล้วก็ Subscribe ติดตามนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปครับ กับช่องเท่าแก่ใหม่ครับ สวัสดีครับ